มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำที่มีเสียง ก กร กล และกว ค่ะ กกกอด เก่งกาจ กอบโกย กรุบกริบ กริ่งเกรง กรีดกราย กลับกลอก ใกล้ไกล กลบกลิ่น กวัดแกว่ง ไกวเปล กวาดยา หากน้องๆถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ของพี่บัวนะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่บัวได้ค่ะ ว่าอยากให้พี่บัวอ่านออกเสียงคำไหน หรือทำคลิปเกี่ยวกับภาษาไทยในเรื่องใด แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ